ณ บัดนี้ ได้เวลาฟังธรรม ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การฟังธรรมนี้ ต้องการความสงบจิตสงบใจเป็นจุดมุ่งหมาย สงบกายนั่นง่าย คือว่าเรานั่งขัดสมาธิแล้วกายก็สงบ สงบวาจาก็ง่าย เมื่อเราตั้งใจว่าจะไม่พูดอะไร ก็เป็นอันว่าใช่ได้สงบ แต่ว่าสงบใจนี้ มีความยุ่งยากอยู่ คือคิดไปไหนมาไหนใครไม่รู้ แล้วเราก็คิดไปเองตามอารมณ์กิเลส จึงให้เตือนใจของเราทุกๆคนว่าเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม การฟังธรรมอย่างเดียวถ้าเราไม่ปฏิบัติตามธรรมนั้นก็ยังไม่เกิดผล เราต้องตั้งใจทำตามด้วย คือว่าให้ใจเรามาสงบ มาหยุดมาอยู่มารู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี้ จิตใจคนเรานั้น <coughs> ตั้งแต่เราตื่นนอนมา มันก็คิดไปได้108,000ประการ อารมณ์เหล่านั้น ให้เราปล่อยวางออกไป จะเป็นอารมณ์ดีอกดีใจก็ตาม ก็ไม่ต้องไปยึดไปถือไว้ วางไว้เฉยๆ อารมณ์ที่เป็นทุกข์เป็นร้อนในอกในใจอย่างไรก็ตาม เวลานี้ให้ใจเราสบาย คือไม่ต้องไปคิดถึงอะไรให้มาก สิ่งใดมันล่วงเลยมาแล้วก็ให้มันแล้วไป ไม่ต้องเก็บมาคิดมานึกให้มันยุ่งสมองยุ่งใจ เรื่องราวอะไรข้างหน้าอนาคตการจะดีจะร้ายอย่างใดก็ตาม หมอดูหมอเดาเขาจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขา ใจเราไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อนในอนาคตการ ดีชั่วบาปบุญมันเกิดขึ้นเป็นขึ้นในเวลาปัจจุบัน คนเราเวลาทำบุญก็ทำในปัจจุบัน เวลาไหว้พระสวดมนต์ก็สวดมนต์ในปัจจุบัน เหมือนเราท่านทั้งหลายมาจาก กรุงเทพมหานครไกลแสนไกล มาถึงถ้ำผาปล่องนี่แล้ว ตัวจริงความจริงมันมีอยู่เท่านี้ คนคนหนึ่งก็มีขาสองขาแขนหนึ่งสองแขนศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ชีวิตอายุของคนเราก็เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ไม่มีอะไรนอกไปจากนี้ ให้เรารวมใจเข้ามา อันลมหายใจเข้าออกนี้ ให้พากันระลึกถึงเมื่อพระพุทธเจ้าของเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้เสด็จออกบรรพชาตั้งแต่อายุได้29 พรรษา 29 ปี เสด็จออกเป็น นักบวช เป็นพระฤาษีหนุ่มองค์หนึ่ง เมื่อพระองค์ ตัดเกตอธิษฐาน พระองค์เป็นพระเป็นสมณะนักบวชเป็นพระฤาษีองค์หนึ่งแล้ว ก็เที่ยวเจริญภาวนาในป่าในดงในป่าหิมพานต์ ในประเทศอินเดียเขาหิมาลัย ที่ไหนเป็นที่ สงบระงับเยือกเย็นสบายพระองค์ก็ไปปฏิบัติบูชาในที่นั้นนั้น ตั้งแต่พระองค์เสด็จมา บรรพชาเป็นนักบวช ได้ถึง6 พรรษา รักษาศีลภาวนา ทั่วไป จึง ปีที่6แล้วนั้น ก็มานั่งภาวนา ในใต้ต้นไม้โพต้นหนึ่งตามประวัติว่าต้นโพต้นนั้น พระพุทธเจ้าเกิดปีนั้นต้นไม้โพนั้นก็งอกขึ้นในปีนั้น แล้วว่าต้นไม้โพนั้น แก่35 ปีก็เป็นร่มเป็นเงาเป็นที่สบาย เป็นร่มเป็นเงาพระพุทธเจ้าก็มาถึงวันนั้น ก็มาเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้แหละแต่ก่อนยังไม่ได้เรียกว่าต้นโพ เป็นไม้ต้นหนึ่ง ถูกอกถูกใจว่าที่นี้ละเราจะ ได้ตรัสรู้หรือไม่ได้ตรัสรู้ที่ก็คงนี้แหละ เพราะว่า มาพบร่มไม้ดีแล้ว ภูมิประเทศก็เหมาะดี ใกล้แม่น้ำเนรัญชลา เมื่อพระองค์ ได้ความอย่างนั้นแล้วตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ ก็อยู่ที่นั่นตลอดกลางวัน พอดีมีแขกเลี้ยงโค <coughs> มาเห็นเข้า แขกเลี้ยงโคก็มาคิดว่าเอ๊ะพระฤาษีตนนี้ถ้าจะนอนที่นี่แหละไม่เห็นไปที่ไหน แกก็มีศรัทธาไปเกี่ยวเอาหญ้าคาหญ้า เพื่อปูที่นั่งที่นอนมาถวาย8 กำมือ เอามาถวายแล้วก็พระพุทธเจ้าของเราเวลานั้นยังไม่ได้กลับเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อได้หญ้าคา8 กำ แล้วพระองค์ก็เลือกสถานที่ ในสี่ทิศของต้นไม้นั่นแหละต้นโพนั่นแหละ จะเอาทางไหนดี ตรงไหนเป็นมงคล เลือกทางทิศใต้ก็ไม่เหมาะทิศตะวันตกก็ไม่เหมาะทิศเหนือก็ไม่เหมาะ เลือกเอาทิศตะวันออก เลยชอบใจขึ้นมาเลยเอาหญ้าคาทั้ง8 กำนั้น ปูลาดลงไป หมดทั้ง8 กำ ปูนั่งไม่ใช่ปูนอน แต่แขกมัน อุทิศให้ว่าให้ท่านได้นอน แต่พระองค์ตั้งใจว่า จะไม่นอนเป็นอันขาด เพราะว่าเมื่อมาถึงชัยภูมิที่ภาวนาดีอย่างนี้แล้วก็จะไม่นอน จะนั่งภาวนา การนั่งภาวนาครั้งนี้พระองค์ก็ตั้งใจลงไปว่า จะนั่งจริงๆถ้าไม่ได้ตรัสรู้แล้วจะไม่ลุกจากที่นี้เป็นอันขาดพระองค์เอาชีวิตแลกเลยทีนี้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหนก็ตามจะไม่ลุกไปเหมือนแต่ก่อนๆ พระองค์ตั้งใจอย่างนั้นแล้วก็เข้าที่ที่ปูลาดไว้นั้น นั่งในแผ่นดินไม่ได้มีอะไรเสื่อสาดอาสนะเหมือนคนเรา นั่งบนแผ่นดินอย่างนั้นแหละเรียกว่าเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้พระองค์ท่านจะเป็นลูกเท่าพญามหากษัตริย์มีความสุขสะดวกสบายอย่างไรก็ตามไม่เอา เอานั่งกับพื้นแผ่นดินภาวนา ทีนี้พระองค์ก็เข้านั่งขัดสมาธิเพชร ผินหลังให้ต้นไม้โพผินหน้าไปทางทิศตะวันออก นั่งขัดสมาธิของเพชรของพระองค์นั้นคือว่าเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้าย อันนี้เรียกว่ายากหน่อย แต่เราท่านทั้งหลายในคืนวันนี้ก็ให้นั่งแบบเอาขาขวาทับขาซ้าย แบบขัดสมาธิเพชรนั้นค่อยฝึกหัดต่อไปภายหลัง แล้วยังมีพระพุทธรูปบางอย่างท่านให้ชื่อว่าหลวงพ่อเพชรคือท่านนั่งขัดสมาธิเพชร หรือหลวงพ่อเชียงแสนก็มักจะมีพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ คือพระองค์ท่านนั่งในวันที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ายอมตายในที่นั่งนี้ดีกว่า แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไป <coughs> เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที คือว่ามันจะตายพระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้น ถ้าหากว่าเกิดภาวนาไม่ได้ตรัสรู้ละกิเลสไม่ขาด ก็จะยอมตายในที่นั่ง <coughs> ถ้าเรามาคิดถึงข้อนี้พระองค์เสียสละ ภายนอกมาแล้วก็มาเสียสละภายในอีก สละจนกระทั่งว่าเอาชีวิตแลกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยการกินการนอนอะไรทั้งนั้นแหละ เมื่อพระองค์ตั้งสัตย์อธิษฐานอย่างนี้ลงไปแล้วจิตใจของพระองค์ก็มั่นคงเหมือนแผ่นดิน พระองค์ระลึกถึงทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีบารมีทั้งหลายที่พระองค์บำเพ็ญมา ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีทั้ง10ข้อนี้แหละอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงสุดพระองค์ทำได้ ปฏิบัติได้ประกอบได้หมด บำเพ็ญมาตั้ง4 อสงไขยแสนมหากัปแล้ว นำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่ท้อแท้อ่อนแอประการใด ทีนี้พระองค์ก็มาเลือกว่าจะเอาอุบายใดมาภาวนา พระองค์ก็เข้าพระทัยว่าลมหายใจเข้าออกนี่ละเหมาะ คือว่าลมหายใจเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตลอดเวลา เวลาลมเข้าไปก็เคลื่อนไหวให้รู้สึก ว่าเป็นลมเข้าไป จิตก็อยู่ที่ลมผ่านนั่นเอง จิตพระพุทธเจ้า จิตพวกเราก็อยู่เหมือนกัน เวลาสูดลมเข้าไปเย็นสบายนะคือว่าจิตละมันเย็นสบาย ไม่ใช่ลมหายใจมันเย็นสบาย ธาตุลมมันไม่รู้จักเย็นจักร้อนอะไร มันเป็นเพียงธาตุ แต่ว่าจิตใจของพระองค์รู้ เวลาลมออกมาก็ผ่านดวงจิตผู้รู้นั่นแหละ ก็รู้ว่าอันนี้เป็นลมออก เวลาสูดลมเข้าไปก็ รู้ทุกลมเข้าลมออกตลอดเวลา จนกระทั่งพระองค์นึกถึงความตายของคนเราของพระองค์เองนั้นได้ว่า อายุของคนเรามันก็เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมานี่แหละ ถ้าหากว่าลมหายใจนี้หายใจออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ คนเราก็ตาย พระองค์ก็ตายได้เหมือนกัน ลมเข้าลมออกยังเหลืออยู่ก็ชื่อว่าชีวิตยังมีอยู่ พระองค์เอามรณะกรรมฐานมานึกตามลมเข้าออก ว่าลมเข้าไปแล้วไม่ออกก็ตาย ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ผู้ที่นึกได้ว่าลมหายใจเข้าออก คือจิต พระองค์ก็รวมเอาจิตใจดวงที่รู้อยู่ได้ยินอยู่นั่นเอง กำหนดตั้งแต่อารมณ์หยาบหยาบธรรมดา ยาวสั้นก็ตามรู้ตามเห็น จนกระทั่งอารมณ์หยาบ อารมณ์อย่างกลาง ลมอย่างละเอียด พระองค์ก็รู้ จนจิตใจของพระองค์นั้นสงบไป เพราะว่าพระองค์ไม่ให้มันคิดไปที่อื่นเหมือนธรรมดาก่อนๆ เอาลมหายใจมัดจิตใจจนอยู่ เรียกว่ามัดจนอยู่ จิตก็สงบได้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา เป็นคณิกะสมาธิสมาธิอย่างต่ำ เป็นอุปจารสมาธิ เป็นสมาธิอย่างกลาง เป็นอัปปนาสมาธิสมาธิอย่างสูงสุด ไม่หลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย จิตใจของพระองค์ก็ เยือกเย็นสบาย คลายความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหาเบาบางไป นี่ นี่แหละอุบายสมถกรรมฐานพระพุทธเจ้าของเราก็เอาอนาปาลมหายใจเป็นบทภาวนา แม้เราท่านทั้งหลายก็เอาได้เพราะว่าคนเราทุกคนมีลมหายใจอยู่ และลมหายใจนี่แหละโบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านแต่งเป็นโครงไว้ว่ากรรมฐานทั้ง40ห้องเป็นน้องอนาปา อนาปาลมหายใจนี่เป็นพี่ใหญ่ของเขา ก็เป็นพี่ใหญ่สิพระพุทธเจ้าเวลา นั่งภาวนาจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็กำหนดลมหายใจรวมจิตใจลงไปได้กับลมหายใจ เราทุกคนก็ให้ดูลมหายใจของเรา เวลานี้ทุกคนถ้าคนไหนไม่มีลมหายใจคนนั้นก็เป็นคนตาย ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ให้กำหนดเดี๋ยวนี้เวลานี้ กำกับอยู่กับพุทโธหรือว่าการฟังธรรมการฟังธรรมนี้เสียงมันเข้าไปที่หูไปรู้ที่จิต จิตนั้นไม่ต้องไปหาเป็นสีสันวรรณะเป็นก้อนเป็นหน่วย รู้ที่ไหนก็ให้ถือว่าจิตมันอยู่ตรงนี้แหละให้รวมจิตเข้าไปไม่ให้คิดแส่สายออกไปภายนอก ในเวลาปัจจุบันคือในขณะนี้เวลานี้แหละ เป็นเวลาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ให้จิตใจดวงนี้มาสงบตั้งมั่นภายในจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราทุกคนภาวนารวมจิตใจเข้าไปในเวลาปัจจุบันคือในเวลานี้เดี๋ยวนี้แล้ว ก็จะเข้าใจได้ทุกๆคนในการปฏิบัติภาวนานั้น ถ้าหากว่าเราไม่รวมจิตใจไม่สงบจิตใจลงสู่ปัจจุบันธรรมเดี๋ยวนี้เวลานี้ เราจะตามอารมณ์กิเลสไปข้างหลังก็ไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าอดีตกาล เราจะตามไปข้างหน้าก็เป็นอนาคตกาลมันยังไม่มาถึง เท่ากันกับว่าอดีตและอนาคตมันไม่มีมันมีอยู่แค่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้เท่านั้นเอง คำว่ากิเลสกิเลสไอ้ตัวกิเลสจริงๆก็ดวงใจนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสราคะ ดวงใจนี่แหละมันเป็นกิเลสโทสะดวงใจนี่แหละมันเป็นกิเลสโมหะ เหตุนั้นดวงใจดวงที่รู้อยู่ในตัวเราท่านทั้งหลายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่น มันมีอยู่ที่หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบอย่างเราท่านทั้งหลายคนเราหูดีก็ได้ยินเสียง เสียงที่ได้ยินนี้ถ้าจิตไม่อยู่ในตัวในใจแล้วก็ไม่ได้ยินเหมือนคนนอนหลับหรือว่าคนตายแล้ว ฟ้าจะร้องดังขนาดไหนก็ไม่ได้ยิน เพราะว่าจิตนี้จิตผู้รู้ไม่อยู่ในตัวแล้วแต่เวลานี้เราท่านทั้งหลาย ทุกโลกทุกนามทั้งหญิงทั้งชายมีจิตใจดวงผู้รู้นี่อยู่ในตัวทุกคน เสียงธรรมคำสอนก็ได้ยินทุกดวงใจก็ให้เรารวมจิตใจเข้ามาที่นี่ ให้เห็นว่าอดีตมันก็ล่วงไปแล้วอนาคตก็ไม่มีมีอยู่ปัจจุบันพุทโธที่นี่หรือว่านึกมรณะกรรมฐาน ว่าตัวเรานี้ผลที่สุดต้องถึงซึ่งความตายความตายนี้ไม่มีบุคคลผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ ในโลกเหล่านี้อะไรอะไรก็ไม่เที่ยงแต่ไม่เที่ยงทางนั้นแต่ว่าความตายของคนเรานะมันเที่ยง มันเที่ยงอย่างใดวะเที่ยงต่อความตาย ทุกคนถ้าหากว่าความตายมาถึงเข้าแล้ว เด็กๆก็ตายได้คนหนุ่มคนแข็งแรงก็ตายได้คนแก่คนชรายิ่งตายเร็วถ้ามันถึงเวลา คือมันหมดบุญเมื่อใดมันก็ตายเดี๋ยวนี้บุญยังรักษาอยู่ บุญมาจากไหนก็มาจากตัวเรานี่แหละ ในภพก่อนหนหลังบ้างปัจจุบันภพนี้ชาตินี้บ้าง ได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาบุญมันอยู่ที่ใจ เมื่อบุญเมอยู่ที่ใจมันก็รักษาชีวิตนี้ให้เป็นไปได้ เราทุกคนก็มีชีวิตชีวามาถึงวันเวลาเดี๋ยวนี้ การเกิดมาเป็นคนนี้ท่านว่ามนุษย์ปฏิลาโภการเกิดมาเป็นคนนี้เป็นลาภอย่างประเสริฐ ไม่มีลาภใด บุญกุศลใดดีเท่ากับเราเกิดมาเป็นคน เพราะว่าคนเรานั้นมันรู้จักเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่เหมือนสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ส่วนสัตว์สิ่งเดรัจฉานนั้นเป็นพวกอบายมันเกิดมาอย่างไรมันก็เป็นไปอย่างนั้นตามกิเลสของเขาเอง ผลที่สุดก็ตายไปแต่มนุษย์คนเหล่านี้ไม่เหมือนสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ถ้าหากว่าเราตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาจริงๆโดยเฉพาะแล้วการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจเราท้อถอย ให้ใจเรามีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ในคุณพระอริยสงฆ์สาวก เมื่อใจเรามีความเชื่อความเลื่อมใสเช่นนี้อยู่ณภายในอันนี้แหละเป็นไปเพื่อความเจริญ เราเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ละมาเพ่งภาวนาบริกรรมในใจของเราด้วย